มีใครอยู่ไหมครับ
ไอวิน <laughs> มาได้ไงวะ จะมาทำไมไม่เอาบอกก่อน
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิวะ
มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบเซอร์ไพรส์
โอ้ย พ่อหนุ่มขนมปังโตขึ้นเยอะในเล่า
พอเลย
แล้วมึงทำเองหมดเลยเหรอวะ
อืม แล้วนี่มึงมี plan จะอยู่ถึงเมื่อไหร่วะ
ไม่มีกำหนดว่ะ ว่าจะอยู่เรื่อยๆอ่ะ อยากจะให้ business model กูมันเป็นรูปเป็นร่างก่อน ตอนนี้กูได้โปรเจกต์มา กูจะเอาร้านขนมชื่อดังจากเกาะอังกฤษมาเปิดสาขาในไทยแล้วพอกูกลับมาปุ๊บกูนึกถึงเป็นคนแรกเลย
อือฮึ
คือ กูขอแบบแฟรงค์ๆเลยนะ
อ๋อ
กูอยากขอให้มึงมาเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์กูว่ะ
คือมึง แน่ใจใช่ไหมว่ากูดีพอที่จะเป็นที่ปรึกษามึงได้อะ
ติน ถ้ามึงไม่ดีพอ ก็คงไม่มีใครดีพอแล้วล่ะ อีกอย่าง กูก็มีเพื่อนอยู่แค่นี้ โอเคไหมวะ
ก็ได้
เชี่ย ขอบใจมากเลยวะ รักมึงนะเว้ย
เออ
เออ กูนึกว่ามึงจะไม่ตอบตกลงซะละ เออ แล้ว นี่มึงทำหมดหนี้คนเดียวเลยวะ หรือว่า มีแฟนคอยช่วยวะ
แฟนเฟิร์นอะไรเราชีวิตกูก็มีแค่กูกับตุล จะเวลาที่ไหนไปหาแฟน
เดี๋ยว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  นี่มึงกะจะโสดตลอดชีวิตเลยเหรอ มึงบ้าไหมเนี่ย มานี่มา มึงอยากได้แบบไหนมึงบอกกู เดี๋ยวกูหาให้
มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูเลยมึงเอาตัวเองให้รอดเถอะ เลิกกับแฟนมากี่คนแล้ว
กูขอนิ้วตีนมาช่วยนับได้ปะล่ะ ไม่น่าพอ
เนี่ยสองตีนเลยอ่ะ